เรามาทำอะไรที่นี่ เดินขึ้นเขาสูงชัน และบันไดกว่า 400 ขั้น เพื่อมาตามหา สิ่งที่มองไม่เห็น
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังรอรถสองแถวนะทุกคนกำลังจะไปขึ้นเขาวังชิงกัน เดี๋ยวถึงบนเขา เอ้ยตีนเขาเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีว่า มันจะยากลำบากจริงไหม มาแล้ว ตอนนี้รถมาแล้ว อึบ ขึ้นรถแล้วนะทุกคนตอนนี้คือ ที่นี่อากาศดีมาก ซึ่ง ถ้าอยู่บนเขาก็น่าจะดีกว่านี้แน่นอน ไม่ร้อนเลยทุกคนทีแรกคิดว่าตอนมาเนี่ยจะร้อนมากๆ แต่ก็ดีนะไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ อยากจะไปเก็บบรรยากาศ ในการเดินขึ้นเขา แต่มารอบนี้คือเราแบบนั่งสองแถว แล้วเดี๋ยวไปต่อมอไซค์แล้วก็ ตอนนี้เรา ลงจากรถสองแถวแล้วนะคะทุกคน สักที พี่เขามาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้า เดี๋ยว ขึ้นมอไซค์นะคะ น่าจะเข้าไปประมาณกี่กิโลคะพี่
น่าจะประมาณ2 กิโลครับ
ครั้งที่แล้วเดิน ครั้งที่แล้วนั่งมอไซค์ขึ้นไปคือแบบทางลำบากมากแล้วช่วงนั้นที่แพรมาคือเป็นหน้าฝน คนที่อยากมาตามรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากมาไหว้ พ่อทวดก็จะได้แบบรู้ว่าเรามีทั้ง มอไซค์ที่สามารถจ้างชาวบ้านขึ้นไปได้ หรือว่าเราอยากจะเดินก็ได้นะทุกคนปะ เดี๋ยวพอถึงตีนเขาแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ว่าทางมันแบบชันไหมหรือบันไดที่บอกว่า400ขั้นเนี่ย จะเป็น400ขั้นเท่านี้หรือเท่านี้
เราต้องไปถึงนู่นเลยเหรอ
นั่นดิ
งงอ่ะ
ยาย ยาย เลย
ธรรมชาติสุดๆ
โอ้ my god โอ้ เข้ามาลึกขนาดนี้เลยเหรอ ข้างๆนี้คือเป็นสวนยางหมดเลยนะทุกคน แต่ตอนนี้น้องยังเล็กอยู่กรีดไม่ได้ ฝั่งนี้ด้วย ถึงทางขึ้นเขาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คือ พี่รถ มอไซค์ไปแล้ว โอ้ my god คือ ตรงนี้คือทางขึ้นเขาเราก็จะเดินไปตามทางนะคะ อีกแป๊บหนึ่งเราก็จะไปเจอบันไดตรงนู้น แล้วก็ แค่เอาจริงว่า แค่นั่งมอไซค์ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ แค่นั่งมอไซค์ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะ ไหวไหมวันนี้ แต่ว่าเมื่อคืนก็นอนมาพอแล้วนะคะ ไปดูเลยว่าทางมันจะลำบากขนาดไหน ไป ทุกคนเขาบอกว่าวิธีการที่จะเดินให้ไม่เหนื่อยคือ เดินถอยหลัง แบบนี้ <laughs> วิธีการจะเดินขึ้นเขาให้ไม่เหนื่อยคือเราต้องเดินถอยหลังนะคะ ไปค่ะ ไป เฮ้ยมันไม่เหนื่อยจริงนะ <sighs> มันก็ได้อยู่นะ หรือเปล่า ก่อนจะกลิ้งตกเขา <sighs> จะวิ่งแล้วนะ ทุกคน ยังไม่เห็นบันไดเลย เห็นแต่ชาวบ้าน ยังไม่มีบันไดเลยอ่ะ ตอนนี้คือ ไม่สามารถพูดไหวแล้ว โอ้ เหนื่อยสุดๆ ทุกคนในที่สุดเราก็มาเจอป้ายที่เป็น ตีนบันไดแล้วนะคะ ในที่สุด ไป ถึงบันไดสักที บันได ไม่เคยรู้สึกมีความสุขขนาดนี้มาก่อนกับการเจอบันได ขั้นที่หนึ่ง รักเธอนะ <laughs> แล้ว มันต้องไปต่ออีกไกลแค่ไหน ทุกคนช่วยด้วย เฮ้ย เอาลืมนับ ว่ากี่ขั้นแล้ว
Bermohon sembah, sembah berhajat, hajat berasal kayangan puri. Hamba puteri imbas berempat, turun bermalam serata negeri.
ทุกคนตอนนี้เดินมาครึ่งทางแล้วนะคะ ซึ่งเรามาเจอแบบวิวสวยมาก ไม่รู้ว่าเป็นแค่หน้าผาหรือว่าข้างในมีถ้ำเดี๋ยวต้องไปถามชาวบ้านถึงข้างบนแล้วไปถามชาวบ้านกันว่าที่นี่มีถ้ำไหม แล้วก็มีเถาวัลย์แบบหู Amazing Thailand มากทุกคน ไปต่อ แล้วดูทาง Wow my god Yeah โอ้โห Oh my god ทุกคน 180 องศา เย้ ตอนนี้เราเห็นแบบ เหมือนหน้าผา หินขนาดใหญ่ หูสวยมาก ป่ะ ใหญ่มากนะทุกคน ซึ่งตอนนี้บันได ชันขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจะเห็นวิวตัวเมืองหาดใหญ่แล้วนะทุกคน แปลว่าถ้าข้างบนน่ะ จะเห็นทั้ง วิวที่เป็นตัวเมืองแล้วก็ วิวที่เป็นทะเล แล้วก็ทะเลสาบด้วย แต่ตอนนี้คือโอ้ my god โอ้ทาง ยังไงดี ทุกคน Finally we got it เดินมาถึงแล้ว บันไดขั้นสุดท้าย I love you too บันไดขั้นสุดท้าย รักบันไดขั้นแรกและบันไดขั้นสุดท้ายสุดๆทุกคน สรุปว่าภูเขา ที่เป็นหน้าผาหินเมื่อกี้ที่เรา คิดว่าคือถ้ำหรือว่าคือแค่หน้าผา เขาเป็นถ้ำนะทุกคน เขาบอกว่านี่คือทางไปถ้ำก็คือทางที่เราไปเมื่อกี้ แล้วตอนนี้เรามาถึงที่ศาลาแล้วนะคะพ่อทวด โอ้มีพระด้วยทุกคนค่ะ นมัสการค่ะ ทุกคนดูไง คือแบบ ไม่เป็นไรเราเป็นหญิงแกร่งอยู่แล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียน เดี๋ยวไปที่ศาลา พ่อทวดกันเลย
หลายคนมักจะมีความเชื่อที่มองไม่เห็น และเราเองก็เช่นกัน ที่ที่เต็มไปด้วยความศรัทธาของผู้คน และการออกเดินทางมาไหว้พ่อทวด
หลาย ที่ผ่านไม่ได้กลับบ้านหัวใจคำหนึ่ง คล้ายเสียงเพลงผ่านแววมาจากบ้านสายลมรำพึง สู่ใจของใครคนหนึ่ง ซึ่งจากมาไกลไม่ได้กลับคืน ข่าวคราวนั้นน่าเป็นห่วง เจ้าดอกยาร่วงถูกไฟใส่ฟืน บินลาเอ้ยไม่เคยบินลับบินหายรถไฟสายตายฝากใจเรา
ครับ
สวัสดีค่ะ มาเจอกับพ่ออีกแล้ววันนี้พ่อแนะนำตัวนิดนึง
ครับ ครับ ลุงรัตพลปราบพรหมครับ ทำงานอยู่บนนี้ครับ
โอเค
มาช่วยกันอยู่บนนี้ครับ
วันนี้พ่อจะมาสอนหนูทำข้าวหลามใช่ไหมเพราะว่าบนเนี้ยเขามีประเพณีที่ทำข้าวหลามกันทุกๆเดือนไหนนะคะ
วันเดือน 5ครับ
เดือน 5 โอเค
ครับ วัน
แล้วเพราะอะไรถึงต้องทำข้าวหลามขึ้นมาไหว้ทวดข้างบน
ดับ มันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็จำไม่ได้ไม่ทราบเกิดมาก็เจออยู่แล้ว นะครับ ทุกบ้านเมื่อก่อนนะครับ ทุกบ้านนะเบอร์คล้อยโคงเนี่ยครับ จะ ขึ้นมาบูชาทวดเขาวังคิงทุกปีวันว่างเขาทางใต้เขาเรียกวันว่าง
ค่ะ
ครับก็วันดับเดือน 5ครับเขาจะขึ้นมาบูชาแต่เมื่อก่อนนะครับตรงนี้เป็นป่าเขาที่รกมาก เดินลำบากนะครับการพาข้าวใส่ปิ่นโตขึ้นมาเนี่ยครับ
ค่ะ
มันจะหกซะกลางทางมันจะลื่นจะล้มแต่พอไอ้มีเอาข้าวหลามขึ้นมาครับมันจะลื่นมันจะล้มมันก็ไม่ไปไหนขึ้นมาแล้ว
อ๋อ อืม
ถวายพระเสร็จแล้วก็ กินข้าวหลามกันแล้วเดินลงกลับ นะครับมาถวายทวดด้วยแต่
มีมาตั้งแต่ประมาณกี่ปีแล้วคะพ่อ
หลายร้อยปีแล้วครับ
หลายร้อยเลยเหรอคะ
ครับ
ก็คือทุกวันนี้เราก็ยังสืบสานประเพณีนี้อยู่
สืบสานประเพณี ครับ
แต่ว่าวันนี้พ่อก็คือจัดให้หนูก่อนจะถึงวัน ว่าง
วันว่างนะเป็นการส่งเสริมอาชีพและรายได้ชุมชนเพราะต่อไปเนี่ยครับแค่ข้าวหลามเนี่ยวันนี้เรามาทำมาประมาณ70กระบอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราใช้ไม้ไผ่ประมาณ 10-20 ลำเพราะต่อไปผมว่านักท่องเที่ยวมันจะเยอะขึ้นมาตรงนี้ครับมิสแกรนด์สงขลาเนี่ยครับได้ขึ้นมาตรงนี้
สงขลาค่ะ ค่ะ
มาช่วยประชาสัมพันธ์ให้พวกเรา
ค่ะ
อันนี้กระบอก5 บาทถ้าซื้อเฉพาะไม้ไผ่นะครับนะ
ค่ะ
ลำหนึ่งก็ได้ไปกระบอกชาวบ้านจะได้ประมาณ40 บาท เฉพาะขายไม้ไผ่
ค่ะ
แล้วขายข้าวหลามอะไรตรงนี้มันกระจายรายได้ออกไปให้ชุมชนเยอะมากครับ
ก็คือประกอบ เริ่มทำกันเลยไหมคะพ่อ
ได้เลยครับเอาครับ
ไปไหม ขั้นตอนแรกก็คือเอา ใบตองใส่เข้าไปในกระบอกนะคะแล้วก็ตอกลงไปให้ใบตองมาอยู่ก้นกระบอกแบบนี้
ครับ
สุดเลยนะคะ
ครับโอเคสุดแล้วสุดแล้วครับโอเค
สุดแล้วโอเคแล้วก็ใส่ข้าวเข้าไปในกระบอกนะคะทุกคนอันนี้เป็นข้าวสารดิบเนาะ
ข้าวสาร
แล้วแช่ไว้กี่คืนคะ ล้างเฉยๆไม่แช่
ครับ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับโอเคโอเค
โอเคนะแล้วก็ใส่กะทินะคะ
โอเค กะทิ
ขอที่เอานิดนึง เป็นกะทิผสมกับอะไรบ้างคะนี่
เกลือ
กับน้ำตาล
น้ำตาลเล็กน้อย
มันจะนิ่งคือให้เราใส่เลยข้าวขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคะ
เลยข้าวมานิดเดียว
โอเค ก็คืออันนี้คืออะไรคะทำมาจาก
ไอ้ต้นจากครับทางจาก
อ๋อก็จะนิ่มๆ
ครับคล้ายๆไม้โอ๊กอะครับอุดวายไอ้อุดลาว
ใช่เลย เข้าไปแน่นๆนะคะ
ได้เลยครับ โอเคครับ
โอเค เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จ เดี๋ยวพาไปยากได้เลย
โอ้ไฟแบบควันขโยงอะนั้น
ไม่เดินด้านหลังเราเดินด้านนี้ได้
ได้ค่ะปาทุกคนเดี๋ยวไปเผา
ข้าวหลามกัน
ข้าวหลามกระบอกนี้เลย ทำมาจากมือของแพรเองปะ
ได้ไหมโอเคครับ
ตอนนี้เราก็เอาข้าวหลามที่เราใส่ข้าวเข้าไปแล้วนะคะทุกคนมาเผาอุ้ยร้อน ประมาณนี้ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่จุดกลางเต็นท์นะคะทุกคนซึ่งตรงนี้เห็นวิวแบบ360องศา ไม่ถึง180องศานะคะซึ่งจะเห็นทั้งตัวเมืองหาดใหญ่ทะเลสาบสงขลาด้วยแต่ว่าวันนี้คือน่าจะหมอกเยอะถ้าแพนไปนี้คือวิวสวยมากเดี๋ยวเรามากางเต็นท์ตรงนี้กันแล้วก็คืนนี้ก็กินข้าวหลามกางเต็นท์ชมวิว และบนเขาวังชิงแห่งนี้นะคะยังมีสถานที่ชมวิวที่สามารถเอาเต็นท์มากางตรงนี้ได้ด้วยนะคะทุกคนเราจะสามารถเห็นวิวของหาดใหญ่และสงขลารวมไปถึงทะเลสาบได้ด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าการที่เราขึ้นบันไดมากว่า 400 ขั้น จะขึ้นมาเห็นความสวยงามสุดขอบฟ้าเมืองสงขลา ทำให้เราได้นั่งมองแบบไม่มีเบื่อเลย พระพุทธรูปที่เกิดจากการร่วมมือร่วมใจของทุกคนในชุมชน การที่จะขนปูน หิน ดิน ทรายขึ้นมาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ทำให้เราได้เห็นว่าถ้าเรามีความตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะยากลำบากขนาดไหน แค่เราตั้งใจทำ สิ่งที่ได้คือความภูมิใจที่เราได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว
วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อนะคะแล้วก็พี่ๆที่ดูแลที่เขาวังชิงแห่งนี้วันนี้พาทำกิจกรรมกันเยอะเลยไม่ว่าจะทำข้าวหลามดริปกาแฟนะคะแล้วก็ไปสักการะพระนะคะก็ รวมถึงพ่อทวดด้วยขอบคุณมากๆแล้วก็หวังว่ามีโอกาสก็จะได้กลับมาที่นี่อีกค่ะ
ครับ ต้องขอบคุณน้องแพรเป็นอย่างยิ่งที่ให้โอกาสพวกเรา ได้มาต้อนรับนะครับ
<laughs> ยินดีค่ะ
จริงๆแล้ว ทีมเราที่อยู่บนเขาวังชิงทำกิจกรรมร่วมกันประมาณสัก 4-5 กิจกรรมคือกาแฟเขาวังชิงผึ้งโพรงเขาวังชิงท่องเที่ยวเขาวังชิงวัดปากคราสมุนไพรเขาวังชิงแต่ว่าตอนนี้ต้องขออนุญาต มอบของที่ระลึกให้น้องแพร
ค่ะ
เผื่อไม่ใช่เผื่อครับ คือน้องแพรต้องกลับมาเยี่ยมที่นี่อีกครั้ง
อืม
น่าจะประมาณเดือนมิถุนาน่าจะไม่เกินนะครับไอ้ตั้งความหวังไว้นะครับน้องเลนนะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์
ครับ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มที่ใช้ชื่อเขาวังชิงครับ
อ่าได้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
จริงๆเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ผมมองเห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยมาทำเรื่อง สุขภาพเรื่องสมุนไพรและก็นวดแผนไทยนะครับ เพื่อมาขับเคลื่อนเขาวังชิงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งอำเภอหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้ามีโอกาสได้ดูแลสุขภาพ
อ่า
นะใช่ไหม
แล้วก็ให้หนูได้ดูแลด้วยค่ะเพราะว่าหนูเป็นพยาบาลนะคะ
ได้ก็ผลัดการ ใช่ก็ผลัดการเห็นไหม
อ๋อ
สวัสดีครับผมสมัครวรรณสามครับก็ดูแลแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอคลองโขงอยู่นะครับวันนี้ก็ยินดีกับน้องเพลและคณะครับขึ้นมาทำรายการเพื่อถ่ายทอดและก็เผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีและก็ปู่ทวดของเราที่สักการะกันของคนอำเภอคอยโขงนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคณะมากนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับ
ขอบคุณความสวยงามที่ทำให้ทุกคนมองเห็น หรือแม้แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เราก็รับรู้ได้ด้วยใจในทุกๆสิ่งที่นี่ เขาวังชิง สงขลา